สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พอล่าทำลาบปลาทูน่านะคะ อันนี้ปลาทูน่ากระป๋องนะคะ กระป๋องใหญ่ค่ะอันนี้คั่วนะคะ เรียบร้อยใส่หอมแดงนะคะ ทุกคนหอมมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะมาทำวิธีการปรุงของพอล่าทุกคนแบบง่ายๆนะคะ อาหารกระป๋องค่ะ ก็มีมะนาวนะคะ ทุกคนก็บีบเลยค่ะ บีบมะนาวนะคะ ตามใจชอบชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะนะคะพอล่าก็ไม่ต้องเปรี้ยวมากค่ะทุกคนเนี่ยนะคะ ก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ พอล่าทำเป็นลาบแห้งๆนะคั่วแห้งค่ะไม่ใส่น้ำค่ะนะคะปลาทูน่าเขาจะอร่อยแล้วก็มันนะคะทุกคน จากนั้นก็ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ ก็พริกป่นนะคะปลาร้าไม่ต้องทานเผ็ดมากค่ะ ไปก็ใส่ข้าวคั่วนะคะข้าวคั่วพริกป่นคั่วเสร็จแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เราจะได้กินนานกินเขาจะไม่หืนนะคะ วิธีเก็บรักษาของพอล่านะคะข้าวคั่วนี่หอมใส่เยอะหน่อยนะคะ ชอบอันนั้นก็ใส่น้ำปลานะคะพอล่าก็จะใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ สูตรพอล่าเองนะคะ ทุกคนชอบค่ะกะเอานะคะจากนั้นก็ต้นหอมผักชีสะระแหน่นะคะ ผักแพรวค่ะทุกคนใส่ลงไปเลยค่ะ ง่ายๆเนาะก็คนเลยค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะง่ายมากเลยทุกคนเห็นไหมลองลาบดูนะทุกคนลาบปลาทูน่านี่อร่อยนะคะ ทานกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ได้ผักสดนะแตงกวาสลัดนะคะนี่ค่ะนี่เขาอาจจะจืดเนาะเพราะพอล่าไม่ทานเผ็ดทุกคน เขียวสดด้วยผัก ใส่ผักเยอะๆเขาจะได้หอมอร่อยนะคะ เขาจะไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะ ทุกคนถ้าเราคั่วหอมๆเลยนะคะ คั่วใส่น้ำมันนิดๆค่ะ แต่ตอนคั่วพอล่าก็ไม่ได้ทำให้ดูเนาะทีแรกก็จะไม่นึกว่าทำวิดีโอ แต่ไม่ได้ลงวิดีโอนานแล้วพอล่าก็ทำหน่อยพักนี้พอล่าไม่ได้ลงคลิปวิดีโอ แล้วก็ไม่ได้ไปเยี่ยมเพื่อนเลยนะคะ ทุกคนต้องขอโทษขออภัยด้วยพอล่าก็เอาตามสไตล์เราอะเนาะไม่ได้ซีเรียสเอาที่เราทำได้ทำแล้วมีความสุขค่ะทุกคนไม่ต้องไปซีเรียสมันนะคะ ชีวิตเราทำแล้วเรามีความสุขก็ทำ จะลงหรือไม่ลงก็คือความสุขของเราค่ะทุกคน Paula ก็ใช้วิธีพักผ่อนนะคะ ตอนนี้พักผ่อน นอนทานแล้วก็ดูหนังฟังเพลงไปนะคะ แต่ไม่ได้ไปชมบ้านเพื่อนไปบ้างไม่ไปบ้างนะคะ ก็ไม่ได้ลืมนะคะทุกคน ทีนี้ก็เสร็จแล้วก็มาชิมเลยค่ะทุกคนว่ารสชาติเป็นแบบไหนนะคะ อืม เปรี้ยวกำลังดีทุกคน เผ็ดก็กำลังดีนะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย เพราะล่าชอบรสนี้กำลังดีเลยนะคะ หอมหอมทุกคน หอมพริกข้าวคั่วเราคั่วเองจะหอมนะคะ อันนี้ก็เตรียมจานเสิร์ฟได้เลยนะคะ เพราะล่าจะทานกับข้าวสวยวันนี้นะคะ จัดจานเสิร์ฟเลยค่ะ ค่ะทุกคน Paula ลาบปลาทูน่ากระป๋องแบบง่ายๆแบบสไตล์ Paula ทุกคนนะคะหอมอร่อยน่าทานนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ